สวัสดีค่ะ ตอนนี้ TanadTiew Channel เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้นะคะถนัดเที่ยวเรากำลังจะเดินทางไป London ประเทศอังกฤษกับสายการบิน finnair ชั้น Business Class ค่ะ เราก็จะบินจากสุวรรณภูมินะคะ ไปเฮลซิงกิใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 ชั่วโมง และจากสนามบินเฮลซิงกิไป Heathrow นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าผู้โดยสารของสายการบิน finnair เนี่ยจะสามารถเข้าใช้บริการ lounge อะไรได้บ้างในสนามบินสุวรรณภูมิ สายการบิน finnair เนี่ยเขาเป็นสายการบินในกลุ่มของ oneworld ที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็จะมี cathaypacificlounge Qatar Lounge Japan Airlines Lounge และ Miracle Lounge ค่ะ ผู้โดยสารที่จะมาใช้บริการนะคะ จะต้องเช็คเวลาเปิดปิดให้ดีค่ะ เพราะว่าแต่ละสายการบินเนี่ยเขาก็จะเปิด lounge ให้สอดคล้องกับตารางบินของเขานะคะ ยกเว้น Miracle Lounge ซึ่งจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึง lounge แรกนะคะ ก็คือกาตาร์ lounge ค่ะ เขาจะเปิดตอนตี 5นะคะ โอเค ตอนนี้เปิดแล้วค่ะ
ซ้ายมือเราเสิร์ฟเป็น ก็เราจะมีà la carte ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ผู้โดยสารสามารถสแกน QR code บนโต๊ะนะคะ แล้วก็ออเดอร์ได้ที่พนักงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในของกาตาร์แอร์ไลน์ lounge นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ แล้วก็เป็น sitting area ค่ะ มีที่นั่งให้พักผ่อนนะคะ ในกาตาร์แอร์ไลน์ lounge sitting area คือแบบ เยอะมาก มีที่นั่งเยอะมาก มีที่นั่งพักผ่อนเยอะมากค่ะ โอ้ โซน breakfast นะคะ ขนมปังนะคะ พร้อมแยม มีให้เลือกสรร คุณจะเลือกแยมรสอะไร โอ้ my god เลิศ และตรงนี้ก็เป็นมาร์ตินี่บาร์นะคะ อลังการงานสร้างมาก และตรงห้องนี้ก็เป็น dining area อีกโซนหนึ่งค่ะ ตกแต่งสวยงามมาก ด้านในก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิงนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำค่ะ โอ้โห มาแต่ตัวเลยนะคะ มีอุปกรณ์อาบน้ำครบนะคะ น้ำอุ่นน้ำเย็น ผ้าขนหนูนะคะ พร้อมไดร์นะคะ จะมีห้องอาบน้ำอยู่2ห้องด้วยกันนะคะ เราจะพาไปดูห้องน้ำผู้หญิงนะคะ โอ้ เข้ามาในห้องน้ำนะคะ อย่างกว้างค่ะ มีทั้งหมด2ห้องนะคะ และห้องนี้ก็เป็นห้องเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กนะคะ มาค่ะ ลุย ใน Qatar Airlines Lounge นอกจากอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ เขาก็ยังมีอาหารแบบ à la carte ให้บริการด้วยนะ มี Wi-Fi ให้ด้วยค่ะ และนี่นะคะเป็นเมนูที่น้อง staff ที่นี่ recommend ต้องทานเลยค่ะ ก็เป็น ขนมครกกับราสเบอร์รี่ซอสค่ะ เดี๋ยวจะลองทานนะคะ
อืม อร่อยมากเลยค่ะ กลมกล่อมขนมครกแบบไทยๆนะคะ หวานๆนะคะ กับราสเบอร์รี่ซอสเปรี้ยวหน่อยๆค่ะ
qatarpremiumlounge บริการทุกระดับประทับใจค่ะ เราเป็นผู้โดยสารเข้ามานะคะ คือแบบ service สุดยอด และนี่ก็คือ sakuralounge นะคะ เป็น lounge ของ Japan Airlines ค่ะ JAL Group นะคะ เป็นสายการบินในกรุ๊ปของ oneworld ค่ะ เข้าไปลองดูกัน อาหาร และด้านหลังนี้ค่ะ ก็เป็น sitting area อันกว้างขวางเลยค่ะ ภายใน sakuralounge นะคะ แล้วก็มีห้องโทรศัพท์นะคะ เพื่อที่จะงดการใช้เสียงภายนอกนะคะ เลิศอะ สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆ โอ้โห มีโต๊ะ นั่งทำงานนะคะ เพียบ sakuralounge ก็มีห้องอาบน้ำนะคะ แต่ว่า จะต้องทำการ book ก่อนนะคะ ถึงจะอาบน้ำเข้ามาใช้บริการอาบน้ำได้นะคะ ในนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ห้องอาบน้ำนะคะ อยู่ 3 ห้องด้วยกันค่ะ แต่ว่าถนัดเที่ยวเราไม่ได้ booking ไว้นะคะ ก็เลย ไม่สามารถเปิดเข้าห้องอาบน้ำได้นะคะ เมนูใน sakuralounge นะคะ ก็จะเป็นเมนูอาหารเซตประมาณนี้ค่ะ และถนัดเที่ยวเราก็ออเดอร์เมนูข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่นะคะ จากร้านนิปปอนเตค่ะ อร่อย กินกับขิงดองยิ่ง อร่อยค่ะ ค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็น Miracle Lounge นะคะ ซึ่งเป็น Lounge ที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง คนเพียบเลยค่ะ ซึ่งเราจะไม่เข้าที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้า Cathay Pacific Lounge กันค่ะ ถึงแล้วค่ะ Cathay Pacific Lounge โอ้กว้าง ตรงนี้เป็นมินิบาร์นะคะ เข้ามาปุ๊บแยกซ้ายแยกขวาเลยนะคะ กว้างขวางเลยไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกัน และตรงนี้ก็เป็นโซน sitting area นะคะโอ้มีคอมพิวเตอร์ให้ใช้บริการนะคะ ด้านในก็เป็น sitting area ค่ะ นั่งพักไปแล้วก็ ชมเครื่องบินขึ้นลงกันไปนะคะ นั่งชมเครื่องบินนะคะขึ้นลง และก็มี washroom ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ห้องน้ำผู้หญิงนะคะ สำหรับ Cathay Pacific Lounge เขาจะไม่มีห้องอาบน้ำนะคะ มีแต่ห้องส้วมค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ของมึนเมา ค่ะ และถนัดเที่ยวเราก็ออเดอร์ไป 2 เซตด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโจ๊กไก่นะคะ เดี๋ยวชิม อร่อย นี่โจ๊กไก่นะคะ แล้วนี้เป็น บะหมี่เกี๊ยวกับติ่มซำค่ะ ค่ะ หลังจากที่ TanadTiewChannel เราได้เข้าไปใช้บริการ 3 lounge ด้วยกันนะคะ ในกลุ่มของ oneworld ความเห็นส่วนตัวของถนัดเที่ยวเราแล้ว sakuralounge กับ cathaypacificlounge ดีพอๆกันที่หนึ่งในใจนะคะ ถนัดเที่ยวเราขอยกให้ qatarpremiumlounge นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันการให้บริการรวมถึงลายอาหารนะคะ ยกให้เขาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้ถนัดเที่ยวเราก็ขึ้นมานั่งบนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเครื่อง Airbus A350 จะเป็น Business Class ที่นั่งแบบใหม่นะคะ เราก็มาดูกันนะคะ พอเราเข้ามานั่งแล้วมีอะไรบ้างนะคะ จะมีหมอน 2 ใบแบบนี้ให้เราหูฟังค่ะ น้ำแร่นะคะ 1 ขวดค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ให้เรานะคะ slipper นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ปูนอนเดี๋ยวจะทำให้ดูนะทีหลังนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นของเมริเมโกะเนาะรวมถึงหมอนน้อยนี่ด้วยนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นของเมริเมโกะเพราะว่าดูจากตัวtravel kit แล้วนะคะ ก็จะเป็นของเมริเมโกะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าด้านในจะมีอะไรบ้างนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมี อันนี้ผ้าปิดตานะคะ ของเมริเมโกะลายเดียวกับกระเป๋าเลยนะคะ แล้วนอกนั้นก็จะมีเป็น ชุด แปรงฟันนะคะ ที่ปิดหูค่ะ ก็จะประมาณจะมีเมนูอาหาร ตามนี้นะคะ และชั้น Business Class นะคะ ก็มีที่วางสัมภาระเหนือศีรษะนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เหมือนชั้น Economy เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น โต๊ะ Wireless Charge นะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะ ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็กางออกมา ตรงนี้ก็สามารถทานข้าวได้นะคะ แล้วก็ ใช้นั่งทำงานได้ค่ะ แถบต่างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม control ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่สำหรับเอาโต๊ะดึงโต๊ะออกมาใช้งานปุ่ม Ambient Light นะคะ เปิดปิด Ambient Light Ambient Light ก็คือตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ ไฟอ่านหนังสือนะคะ เหนือศีรษะค่ะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ และปุ่มนี้นะคะ ก็เป็นปุ่ม ปรับเบาะที่นั่ง และช่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น กล่อง เก็บสัมภาระนะคะ เก็บ น้ำดื่มนะคะ ต่างๆ และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บรีโมทนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB และหลังจากที่เครื่องขึ้นแล้วนะคะ พนักงานต้อนรับบนเครื่องนะคะ ก็เอาผ้า ร้อนร้อนมากเลยจะร้อนไปไหนเนี่ย และตอนนี้เราก็ แกะ slipper เขามาใช้เรียบร้อย แล้วเรามาดูห้องน้ำของชั้น Business Class กันนะคะ ปึ๊บ เปิดเข้ามานะคะ อู้ เป็นห้องน้ำที่มีวิวสวยงามมาก โอ้ my god นั่งพุๆไปนะคะ พร้อมกับชมวิวอันสวยงามภายนอกนะคะ และ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์นะคะ พร้อมกับ อุปกรณ์ล้างมือนะคะ ทิชชู่อะไรใดๆ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นกระจกนะคะ โอ้ ดีงาม พุๆไปส่องกระจกไป และก็ชมวิวไปค่ะ ลอดอ่ะ สำหรับผู้ที่มาเป็นคู่หรือมาเป็นครอบครัวนะคะ ก็สามารถเอาฉากกั้นลงได้นะคะ เราก็จะมีพื้นที่ ส่วนตัวนะคะ ก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ และหลังจากที่เครื่อง take off เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นอาหารเซตประมาณนี้ค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของ breakfast นะคะ นี่ก็จะเป็นทาร์ตนะคะ เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสลัดนะคะ แล้วก็เป็นผลไม้สดค่ะ แล้วก็เป็นขนมปังโยเกิร์ตพร้อมแจมนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะ เราก็ออเดอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่ว่าถนัดเที่ยวเราออเดอร์เป็น orange juice ค่ะ มาทานมื้อเช้าไปด้วยกัน ค่ะ แล้วตอนนี้เรา breakfast เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปูที่นอนแล้วค่ะ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะคะ เราก็จะปรับ ที่นอนก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้มันเป็นช่องว่างที่ให้เราหย่อนเท้าใช่ไหมคะ เราก็จะกดปุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้ตรงที่เขาพับลงไปนะคะ เขาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ หลังจากที่ชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะ
May I help you, madam?
อ๋อ that's okay thank you เราก็จะ ยกชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ มันก็จะปิดตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นเรียบ แล้วเราก็เอาผ้าปูนะคะ ที่เขาให้มานะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นรูปเท้านะคะ เราก็ปูโยนเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะเป็นซอก นี่ค่ะ ปูที่นอน เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นอนได้เลยนะคะ สำหรับ ผู้หญิงที่สูง 158 สามารถนอน ได้สบายมากเลยอะ โอ้ สบายค่ะปอเตอร์ <laughs> แล้วก็ กรณีที่จะนั่งเอนนะคะ ก็ สบายเช่นกัน ก็จะมีหมอนมา2ใบเนาะ อีกอันหนึ่งรองหลัง แล้วก็อีกอันก็ วางแบบนี้ นอนหลับได้สบาย จะนอนอ่านหนังสือก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ตำแหน่งไฟอยู่ตรงนี้ หรือว่าจะนอน ดู ซีรีส์ดูอะไรก็ได้นะคะ ตามใจฉันเลย เราก็เอารีโมทออกมา ที่ไม่ใช้รีโมทนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันสามารถทัชสกรีนได้ค่ะ ไหนๆก็ปูที่นอนให้ดูแล้วนะคะ ก็พร้อมนอนจริงๆแล้วค่ะ เนื่องจากว่าไฟล์นี้มันเป็นไฟล์เช้านะคะ ทางเราตื่นตั้งแต่ตี 3อะค่ะ ก็ สมควรแก่เวลานอนแล้วค่ะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จะถึงเฮลซิงกินะคะ ก็มีการเปิดไฟนะคะ ปลุกผู้โดยสารค่ะ ก็เราออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางตรงนี้ค่ะ เราบินมาได้ 9 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เหลืออีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ เราก็จะไปถึงที่เฮลซิงกิ ตอนนี้เราบินอยู่ใกล้กับสถานที่นี้นะ อ่านอะไรเนี่ย บุซัว Time to Helsinki นะคะ ก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ระยะทางนะคะที่จะไปถึงเฮลซิงกินะคะ ก็อีก 1,000 กว่าไมล์นะคะ แล้วก็ estimate time arrival นะคะ เราจะไปถึงที่เฮลซิงกิเนี่ยประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งของวันเสาร์นะคะ แล้วก็ณเวลานี้นะคะ time ที่เวลาที่เฮลซิงกิเป็นเวลาเที่ยง 56 นาทีนะคะ แล้วก็เวลาที่กรุงเทพนะคะ เป็นเวลา 4 โมง 56 นาทีค่ะ ของวันเสาร์ค่ะ อีกหนึ่งระบบความปลอดภัยนะคะ นั่งเครื่องนะคะ ก็ต้องรัดเข็มขัดเนาะสำหรับที่นั่ง business class ในระหว่างที่เรานอนนะคะ เขาก็จะมี safety belt ตรงนี้นะคะ ให้เราคาดฟรึบเพื่อล็อกตัวเราไว้นะคะ ในระหว่างที่เรานอนค่ะ ส่วนหน้าจอนี้นะคะก็เป็น flight timetable thank you thank you มาแล้วค่ะ ผ้าร้อนนะคะ ผ้าร้อนร้อนมากค่ะอันเนี้ยคือลวกได้เลยทีเดียวอะมาต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเวลาที่ประเทศไทยนี่เป็นเวลาที่เฮลซิงกินะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นเวลาที่เรา take off จากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ช่วงเวลา 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยเขาก็จะมีการเสิร์ฟอาหารให้เรา แล้วก็ประมาณ 10 โมงครึ่งจนถึงเที่ยงครึ่งเนี่ยเขาก็จะให้เราพักผ่อนนะคะ จนกระทั่งตอนนี้นะคะ ก็ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็จะเสิร์ฟอาหารเย็นนะคะ ให้กับเราค่ะ แล้วก็เราก็จะไปถึงที่เฮลซิงกินะคะ เครื่อง landing เวลาประมาณนี้ค่ะ บน Business Class นะคะ เขาจะมี Wi-Fi ฟรีให้ใช้นะคะ 1 ชั่วโมงค่ะ ก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Wi-Fi Network ชื่อนี้นะคะ แล้วก็สแกน QR code นี้นะคะ แล้วก็ register ที่นั่งของเรานะคะ พร้อมกับ Family Name ของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ใช้ Wi-Fi ฟรีบนเครื่อง 1 ชั่วโมงค่ะ และหน้าจอนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเราบิน flight อะไร เราออกจาก Bangkok ไปที่เฮลซิงกิแล้วก็ต่อเครื่องไป London นะคะ ก็คือหลังจากที่ลงเฮลซิงกิเนี่ย เราจะไปถึงเวลากี่โมง local time นะคะ แล้วก็เราจะออกไปที่ประตูไหนเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกให้เราหมดเลยค่ะ และนี่คือ main course นะคะของข้าพเจ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งผัดกระเทียมกับข้าวผัดไข่นะคะ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมผักนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็น duck smoke ค่ะ แล้วอันนี้เป็น salmon smoke ค่ะ พร้อมกับขนมปังนะคะ แล้วก็สั่ง mocktail orange and ginger dinner ของพี่ตากล้องเรานะคะ พี่ตากล้องเราก็เลือก main course เป็นตัว grilled chicken นะคะ ก็จะมีอะไรเนี่ย vegetable and tomato sauce นะคะ เครื่องดื่ม blueberry spritz ค่ะ ซึ่งเป็นม็อกเทลนะคะ ม็อกเทลก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ อาหารก็รสชาติถูกปากนะคะ อร่อยค่ะ ก็มาตรฐานครัวสุวรรณภูมินะคะ Dessert นะคะ เป็นสตรอเบอรี่เค้กค่ะ หน้าตาดีเชียว และตอนนี้ถนัดเที่ยวเราก็เดินทางมาถึงเฮลซิงกิ Airport ประเทศฟินแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอเวลาต่อเครื่องเพื่อที่จะต่อไปที่ London อีก 3 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็จะหา lounge นะคะ ของ finnair เข้ากันอีกแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ finnair lounge ค่ะ ป่าลุย Platinum Wing Business Class Lounge พอเข้ามานะคะ ขวามือก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะคะสำหรับฝากสัมภาระนะคะ อยู่ขวามือเลยเจ๋งอะ่ะ แล้วก็นี้บรรยากาศโดยรวมนะคะ กว้างมาก เป็นเลาส์ที่กว้างมากค่ะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น timetable ของแต่ละ flight นะคะ แต่ละสายการบินค่ะ แล้วตรงนี้เก๋กรุบมาก เป็นเก้าอี้พักผ่อน เป็นน้องไข่อ่ะ น่ารักมากเลย และใน lounge นะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ และมีห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำทั้งหมดมี 5 ห้องด้วยกันค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของผู้พิการผู้สูงวัยแล้วก็เป็นห้องเปลี่ยนแพมเพิร์สเด็กน้อยนะคะ ห้องอาบน้ำสีเขียวนี้ก็คือเป็นห้องที่ว่างอยู่นะคะ ส่วนสีแดงนี้ก็คือมีผู้ใช้บริการอยู่ เรานี้ด้วยความที่พื้นที่กว้างขวางมากนะคะ มาก ต้องใช้ว่าพื้นที่กว้างขวางมากจริงๆ ห้องน้ำนะคะมี2โซนค่ะ ด้านในก็จะมีห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายให้บริการอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน โอ้ ข้างในมีห้องน้ำเยอะมากค่ะ เยอะกว่าตรงโซนห้องอาบน้ำเมื่อสักครู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นห้องในข้างในห้องส้วมนะคะ เอ็นดูก็จะมีเป็นซิงค์ล้างมือน้อยๆนะคะแล้วก็มีสายชำระ oh my god มีสายชำระนะคะ มีส้วม มีทิชชู่ให้นะคะ ดีใจนะคะที่มีสายชำระนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องดื่ม แล้วก็ด้านในก็จะมีเป็นบาร์เครื่องดื่มอีกจุด และตรงนี้ก็เป็นมุมไวน์นะคะ เทกันเอาตามอัธยาศัยเลยค่ะ อู้ รายอาหารของที่เลาส์นี่นะคะ ก็ จะเป็นอาหารฝรั่งเนาะ แล้วก็จะเป็น self-service ค่ะ ก็คือทุกคนบริการตัวเองค่ะ แล้วก็มีลูกค้านะคะ เข้ามาใช้บริการเยอะมากค่ะ คือแบบคนเยอะมากอะ ค่ะ และนี่ก็คือการเดินทางเส้นทางกรุงเทพเฮลซิงกิ London ด้วยสายการบิน finnair ชั้น Business Class นะคะ ของ TanadTiew Channel เราค่ะ จะเห็นว่าถนัดเที่ยวเราได้เข้าใช้บริการ lounge ถึง 4 lounge ด้วยกันค่ะ ก็ให้ทุกคนได้เห็นเป็นภาพรวมแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวถนัดเที่ยวเราก็จะขึ้นเครื่องจากเฮลซิงกิต่อไป London ก็คือปลายทางของเราค่ะ ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube TanadTiew Channel ด้วยนะคะ และ Facebook Page ถนัดเที่ยวด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ตอนนี้เรากำลังต่อคิวขึ้นเครื่องอยู่นะคะ จากเฮลซิงกิไป London บินต่อไปอีก 3 ชั่วโมง